พูดถึงเรื่องของค่าไฟแพงเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็มีคนไปร้องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินทำการตรวจสอบแล้วผมมาเจอบทความของลงทุนแมนครับ เขาพาดหัวว่ารู้จัก เอฟ ที ตัวที่ทำให้ค่าไฟแพงแล้วเขียนสรุปได้ เข้าใจง่ายๆเลยนะฮะต้องขอบคุณลงทุนแมนด้วยนะครับนี้ประเด็นที่บอกว่ารู้จัก เอฟ ที ตัวที่ทำให้ค่าไฟแพงนั้นคืออะไรช่วงนี้ก็มีข่าวเรื่องของค่าไฟแพงมีคนอวดนะฮะว่าโอ้โหเดือนนี้เนี่ยเจอค่าไฟไป เจ็ดพัน กว่าบาทหมื่นกว่าบาทก็มีนะหนักหนาสาหัสเหลือเกินทีนี้การขึ้นค่า เอฟ ที จะทำให้ค่าไฟฟ้าต่อหน่วยที่เราใช้นั้นปรับสูงขึ้นแม้ว่าเราจะใช้ไฟเท่าเดิมเพื่อนๆรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าฮะว่าเอ้า แอร์ก็ไม่ได้เปิดใช้พัดลมหรือว่าเปิดเนี่ยก็เปิดไม่ได้นานสักเท่าไหร่แต่ทำไมดูแล้วค่าไฟเห็นในบิลมันมันสูงเหลือเกินนะฮะนี่ปกติแล้วเนี่ยต้นทุนในการผลิตไฟฟ้านั้นนะครับที่ลงทุนแมนก็เขียนมาบอกว่าถูกคิดมาจากปัจจัยหลายอย่างตั้งแต่ ค่าก่อสร้างโรงไฟฟ้าครับงานระบบสายส่งระบบจำหน่ายการบำรุงดูแลรักษา นะค่าเชื้อเพลิงความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนและก็อื่นๆอีกมากมายครับแต่ถ้าเกิดว่ามองดูให้ดีครับต้นทุนบางอย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะคิดในรูปแบบต้นทุนคงที่ได้นะฮะที่เห็นได้ชัดก็คือว่าต้นทุนค่าเชื้อเพลิงแล้วก็ค่าเงินที่มีการปรับเปลี่ยนตามราคาตลาดโลกอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการเหมาคิดต้นทุนการผลิตไฟฟ้าให้คงที่นั้นเนี่ยอาจจะก่อให้เกิด การเสียผลประโยชน์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในแต่ละสถานการณ์ ยกตัวอย่างเช่น หากว่าต้นทุนค่าเชื้อเพลิงเนี่ยปรับขึ้นสูงมากเกินไปก็จะทำให้ผู้ผลิตขาดทุนได้ว่าอย่างนั้น ในทางกลับกันหากว่าราคาเชื้อเพลิงลดลงไปมากในช่วงเวลาหนึ่ง ประชาชนทั่วไปก็อาจจะต้องเสียค่าไฟฟ้าเกินความเป็นจริงไปมากเช่นกัน ค่า เอฟ ที หรือว่าค่าไฟฟ้าผันแปรจึงเกิดขึ้นมาเพื่อให้สะท้อนความเป็นจริงของต้นทุนผันแปรในแต่ละช่วงเวลาโดยที่จะมีการพิจารณาทุกๆสี่เดือนแล้วก็สามารถที่จะมีการปรับตัวเลขนี้ให้เป็นบวกหรือลบก็ได้อ้าว แบบนี้นี่แสดงว่าเราก็มีโอกาสที่จะมีการจ่ายค่าไฟถูกลงสิครับ แต่ทีนี้สิ่งที่ระบุมาเนี่ยบอกว่าเป็นบวกหรือว่าลบก็ได้นั้นตามความเหมาะสมในแต่ละช่วงเวลานั้นๆก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนสำคัญได้แก่ ต้นทุนค่าเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้า นะต้นทุนค่ารับซื้อไฟฟ้าจากเอกชน ตามที่พี่ศรีเนี่ยเขาไปร้องมาใช่ไหมฮะต้นทุนนโยบายของภาครัฐ ส่วนแรกครับที่ลงทุนแมนเนี่ยเขาขยายคลี่ออกมาให้ดู ต้นทุนค่าเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้นทุนค่าเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าโดยเฉพาะเชื้อเพลิงฟอสซิลนั้นปรับตัวสูงขึ้นมากทุกตัว โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติที่เป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าของประเทศนั้นก็มีการปรับสูงขึ้นมากกว่าเท่าตัวนับตั้งแต่สถานการณ์โรคระบาดและก็ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนได้เริ่มขึ้น เรื่องนี้นะครับถูกสะท้อนไปยังราคาต้นทุนค่าผลิตไฟฟ้าหน้าโรงงานจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สองบาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ต่อหน่วย กลายมาเป็น สามบาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อหน่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องต่อมาครับก็คือต้นทุนค่ารับซื้อไฟฟ้าจากเอกชนนะครับ ประเด็นนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าคลิปที่แล้วนะผมพูดถึงคุณศรีสุวรรณเนี่ยเขาไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินนะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะที่ มีการแลกเปลี่ยนตรงนี้มาเนี่ยนะบอกว่าต้นทุนค่ารับซื้อไฟฟ้าจากเอกชนตั้งแต่ปี สามสิบเจ็ดเนี่ยเป็นต้นมาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยประกาศรับซื้อไฟฟ้าจากเอกชนใหญ่เป็นครั้งแรก เพื่อให้เกิดการแข่งขันทางพลังงานมากขึ้นซึ่งเอกชนก็จะขายกับกฟผ.ซึ่งก็เป็นผู้รับซื้อไฟฟ้าตามสัญญาที่ตกลงกันไว้และกฟผ.ก็จะต้องมีการจ่ายเงินค่ารับซื้อไฟฟ้าพร้อมกับค่าความพร้อมจ่าย และอีกต้นทุนหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือต้นทุนนโยบายภาครัฐ ต้นทุนที่ว่านี้นะฮะ ก็คือการใช้เงินส่วนเพิ่มหรือว่าที่เรียกกันว่าค่า adder กับโรงไฟฟ้าขนาดเล็กที่ใช้เชื้อเพลิงจากพลังงานหมุนเวียนเพื่อสร้างแรงจูงใจในการผลิตนอกจากนี้แล้วก็ยังมีเงินที่ต้อง หักเข้ากองทุนพัฒนาไฟฟ้าเพื่อนำไปพัฒนาระบบไฟฟ้าของประเทศและก็ส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนให้มากขึ้น นะฮะ พอ เพื่อนๆฟังถึงตรงนี้นะฮะ สิ่งที่ลงทุนแมนนะครับบอกว่าค่า FT นั้นเป็นค่าต้นทุนผันแปรที่ปรับขึ้นลงได้ตามต้นทุนการผลิตไฟฟ้าในแต่ละช่วงเวลาเพื่อให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงมากที่สุดในช่วงเวลานั้นๆซึ่งปัจจุบันค่า FT สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยก็พุ่งขึ้นไปนะครับ เก้าสิบแปดจุดสองเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยแล้วเรียกได้ว่าสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว แต่ก็คงต้องบอกว่าแม้จะมีการปรับค่า FT ขึ้นแล้วนั้นทางกฟผ.เองก็ยังคงแบกรับภาระต้นทุนจากการตรึงราคา FT เพื่อลดภาระของประชาชนในช่วงที่ผ่านมาเป็นเงินมากกว่าแสนล้านบาทนะครับหมายความว่าหากว่ากฟผ.ไม่ได้แบกรับต้นทุนเอาไว้ค่าไฟฟ้าในบิลทั้งหมดที่ผ่านมาก็จะมีราคาสูงกว่านี้เข้าไปอีกว่าอย่างนั้น นะแล้วสิ่งที่ลงทุนแมนก็เขียนว่ารู้หรือไม่ว่ากฟผ.ได้ทำกรณีศึกษาไว้ว่าหากกฟผ.ไม่แบกรับต้นทุนเอาไว้ค่า FT ที่จะเรียกเก็บ จากเราจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสามจุดหกศูนย์ สตางค์ต่อหน่วยและจะทำให้ค่าไฟฟ้าสูงถึง หกบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อหน่วยเลยทีเดียวโอ้โห ขนาดนี้เลยนะฮะก็ขอบคุณนะฮะ ข้อมูลจากลงทุนแมนด้วยนะครับที่เขียนสั้นๆอธิบายให้เราเข้าใจได้อย่างง่ายๆด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฮะ